เอาละเว้ย เปิดประตูได้แล้ว รอประตูเปิด รอประตูเปิด ประตูเปิดเร็วๆดิวะ เร็วๆเร็วๆเปิดแล้วเว้ย เฮ้ยทำไมทางมันลึกจังวะ เอ้ยทางไปไหนทาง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 ไหน โอ้โหกองเต็มเลย เอาแล้วครับโอ้ย อย่างรวยอ่ะกองส้ม เปิด ยู เอ วี โล่โอ้โห อันดับแรกขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมก่อนเลยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่BoonBoo Gaming Channel วันนี้เราอยู่กับเกม Call of Duty Warzone วันนี้เราจะมาทำคลิปสอนเปิดบังเกอร์ หรือว่าห้องใต้ดิน กันนะครับ คลิปนี้จะไม่โฆษณามากมายนะครับ เอาเป็นว่ามีคลิปสอนเล่น คลิปแต่งปืนเยอะมากแล้ว สามารถเข้าไปชมได้ที่ลิงก์ด้านล่างหรือว่าจิ้มตัว ไอมุมขวาบนได้เลย แล้วก่อนเริ่มคลิป รบกวนกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มคลิปกันเลย คือก่อนหน้านี้ทาง Call of Duty ได้อัพ patch มา ซึ่งนอกจากการปรับสมดุลธรรมดาแล้ว มันมีเซอร์ไพรส์นั่นคือมี quest เปิดบังเกอร์ หรือที่เราเรียกว่าห้องใต้ดินกันนะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายคร่าวๆนะครับ หลังจากที่ตาแฉะมากับการแปลภาษาอังกฤษมาทั้งวัน ตรงไหนผิดก็คอมเมนต์ด่ากันมาได้เลยครับ เลยไปแปลจากเว็บนอกมา ไม่ว่าจะทางเว็บไซต์หรือว่าจะทาง channel YouTube ของต่างประเทศนะ เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟัง อันดับแรกคือ หนึ่ง ทั่ว map Warzone มีบังเกอร์ทั้งหมด สิบ แห่ง ซึ่งตอนนี้เปิดได้แค่แห่งเดียว นั่นก็คือบังเกอร์ที่อยู่ใต้คุกที่สุด และเราต้องใช้กุญแจในการเปิดและแห่งอื่นก็ยังไม่ on air หรือว่าออกอากาศให้เรามาเล่นใน patch นี้ ซึ่งอาจจะมาใน patch ต่อต่อไปนะครับ และ สอง กุญแจมีชื่อว่า red access card ซึ่งกุญแจจะ drop ได้ตามกล่องใน map ซึ่งเราไม่สามารถรู้เลยว่ามันจะ drop ออกจากกล่องไหน เพราะจำนวนกล่องใน Warzone นั้นมีมากมายมหาศาล และเมื่อเราได้กุญแจแล้ว เราก็ต้องถอดสังขารจากที่เราเก็บกุญแจได้มาในตำแหน่งบังเกอร์ที่ใกล้คุกที่สุด แต่ส่วนใหญ่จะ drop ออกจากกล่องสีส้ม และกุญแจมีมากกว่าหนึ่งชิ้นในเกม และสามารถตกได้นะครับ ถ้าเราโดนฆ่าตาย อันนี้ต้องระวังกันด้วย แต่ถ้าทางศัตรูไม่รู้ว่ามันคืออะไร ก็อาจจะไม่เก็บไปก็ได้นะครับ ผมเคยได้กุญแจมาช่วงแรกๆ และไปไล่เปิดบังเกอร์หลายๆที่ สุดท้ายเปิดไม่ได้ หัวร้อนพอสมควร กว่าจะหาเจอก็ยากแล้วนะครับ ต้องมาหาบังเกอร์ที่เปิดได้อีก สุดท้ายก็ได้ข้อมูลมาจากเว็บนอกเหมือนกันว่า ตอนนี้สามารถเปิดได้แค่บังเกอร์ที่อยู่ใกล้ๆคุก สาม เรามาตามหากุญแจกันไปลุยกันเลย
Run.
ตอนนี้เราก็ได้กุญแจมาแล้วนะครับ ซึ่งตำแหน่งที่เราเก็บได้ก็อยู่ในคุกพอดีนะครับ โชคดีสุดๆ เดี๋ยวเราจะเดินไปดีกว่า มันไม่ไกลมากนะครับ ในที่สุดเราก็เปิดบังเกอร์ได้แล้วนะครับ สำหรับบังเกอร์ธรรมดาก็วิธีการเปิดก็แบบนี้นะครับ แต่ว่าในบรรดาการ์ดจะมีทั้งการ์ดสีแดง การ์ดสีเขียว แล้วก็การ์ดสีฟ้า มันเป็น blue ผมก็ไม่รู้จะฟ้าหรือน้ำเงินดี อ่า มีสามการ์ด ซึ่งในอนาคตมันอาจจะเอาไว้ปลดล็อกชั้นต่อไปสำหรับบังเกอร์นะครับ อันนี้ต้องรอดู Easter Egg ใน patch ต่อๆไปนะครับ สำหรับการเปิดบังเกอร์ก็มีแค่นี้นะครับ แต่ยังไม่หมด เกมนี้มีบังเกอร์ที่ สิบเอ็ด นะครับ ซึ่งทางเว็บต่างประเทศเขาจะเรียกว่า Secret Bunker ซึ่งอยู่ทางเหนือ อยู่แถวๆเขื่อน แต่ว่าบังเกอร์อันนี้พิเศษกว่าอันอื่น ไม่ได้ใช้กุญแจเปิดแต่ใช้รหัสมอร์ส มันคือ Easter Egg ครับคุณผู้ชม ซึ่งเมื่อเข้าไปแล้ว มันจะมีความลับบางอย่างที่เป็นเนื้อเรื่องตอนต่อไป แม่งโคตรน่าสนใจอ่ะ ส่วนวิธีเปิดมีผู้เล่นบางคนที่ถอดรหัสเปิดได้แล้ว ซึ่งแม่งโคตรยาก ตอนนี้ยังแปลไม่หมดนะครับผม เปิดบังเกอร์ธรรมดาว่าตามหาการ์ดมาเปิดว่ายากแล้วนะครับ เจอบังเกอร์ที่ สิบเอ็ด เข้าไปนี่ยากกว่าเยอะครับ วิธีการคร่าวๆที่ผมแปลมาก็คือ เราต้องไปรับรหัสมอร์สที่โทรศัพท์เพื่อฟังรหัส ซึ่งรหัสเป็นภาษารัสเซีย และไปรับโทรศัพท์ตาม number ซึ่งอยู่ในตำแหน่งใน minimap อีก ถ้ารับโทรศัพท์ผิดเครื่องก็เริ่มภารกิจใหม่ quest หินมาก ไหนจะมีคอมพิวเตอร์หรือว่า teddy bear อะไรที่ผมไม่เข้าใจเหมือนกันยังแปลไม่ออกนะ ใครมีข้อมูลก็คอมเมนต์บอกคุณผู้ชมท่านอื่นได้นะครับ แต่ถ้ามีข่าวสารอะไร หรือว่า trick อะไร หรือว่าวิธีทำที่ทราบแน่ชัด ผมจะรีบทำคลิปออกมาให้เร็วที่สุดเลยนะครับ คุณผู้ชมจะได้ไม่พลาด ถ้าคุณผู้ชมกด subscribe BoonBoo Gaming หรือกระดิ่งเอาไว้นะครับ ไม่งั้นจะอดนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วย จบแล้วครับสำหรับการเปิดบังเกอร์ห้องใต้ดิน ถ้าคุณผู้ชมชอบคลิปนี้หรือว่ามีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์ กด subscribe เป็นกำลังใจในการหามรุ่มหามค่ำด้วยนะครับ กว่าจะได้กุญแจมา ผมตามหาไล่เปิดกล่องตั้งแต่ สามสี่ โมง ตอนที่อัดเสียงนี่ก็ตีสามเข้าไปแล้วนะครับ ดีใจมากๆที่คุณผู้ชมชมคลิปมาถึงตรงนี้นะครับ ผิดตรงไหนขาดตกบกพร่องตรงไหนก็ด่าได้ตรงๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตาม เพราะว่า นั่นหมายความว่าคุณผู้ชมจะได้ข้อมูลที่ถูกต้อง สำหรับวันนี้ผม BoonBoo Gaming ขอกราบลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ